รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
บริษัท เครือเจริญโภคภัณฑ์ จำกัด
108 ปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เรียกว่าจอยโชคดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้จอยอยู่ที่นครปฐมนะคะ แล้วก็ทีมงานเนี่ยได้ติดต่อมาค่ะ บอกว่าเราจะไปดูในเรื่องของการเพาะเลี้ยงปลากัดกันค่ะ ซึ่งปลากัดของประเทศไทยนะคะ และที่นี่ค่ะก็มีการส่งออกเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะพันธุ์ปลากัดกันค่ะ กับที่สิรินุชเบต้าฟาร์มค่ะ ไปพบพี่ก้อยข้างในพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อกำลังดูปลา
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือปลาที่แบบว่าเรียกว่าคัดมาแล้วหรือเปล่าคะ
อันนี้คัดเตรียมส่งลูกค้าค่ะ
อ๋อเตรียมเพื่อที่จะส่งลูกค้าค่ะ เรียกว่าที่เนี่ยมีเรื่องราวของการส่งออกแต่เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะว่าปลากัดเนี่ยเขาส่งออกแบบของประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะปลากัดเป็นสัตว์เศรษฐกิจส่งออกเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยค่ะ
ค่ะฟังเล็กหน่อยค่ะ
ปลากัดอะคือเป็นปลานักสู้อะค่ะเขาจะไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้
ค่ะ
เขาจะหวงถิ่นนะคะเหมือนถ้าใครเข้ามาลุกรานหรือว่าในถิ่นของเขาอะเขาจะกัดจนตัวตาย
อืม
ปลากัดก็คือจะเหมือน นกยูงหรือว่าสิงโตซึ่งตัวเมียจะไม่ค่อยสวยตัวผู้จะสวยอะค่ะ
อืม
ตัวเมียของปลากัดก็คือตัวเล็กๆหางก็จะไม่พลิ้วอะค่ะหางหน่อยเดียว
งั้นแปลว่าที่นี่คือ
ใช่ทั้งหมดนี้คือตัวผู้ทั้งหมดค่ะ
ผู้ชายทั้งหมด อาค่ะวิธีการเลี้ยงจริงๆเขาเลี้ยงยากง่ายยังไงคะ
อ๋อเลี้ยงค่อนข้างง่ายค่ะเพราะว่าปลากัดเนี่ยใช้พื้นที่ในการเลี้ยงน้อยแล้วก็ไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะคะเขาสามารถอยู่ในพื้นที่แคบๆก็ได้อะค่ะใช่ค่ะ
แบบนี้ อืม
แล้วก็ในพื้นที่ที่ออกซิเจนต่ำได้เพราะว่าเขามีอวัยวะพิเศษในการช่วยในการหายใจอะค่ะ
อายุของปลากัดล่ะคะ
อายุของปลากัดประมาณ2ปีค่ะ
2ปีด้วยกันค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเลี้ยงเพื่อความสวยงามก็ได้แต่ถ้าจะเลี้ยงเพื่อการเพาะแล้วก็แบบส่งออกอย่างพี่ก้อยล่ะคะ
ใช่ค่ะ อ๋อถ้าเป็นอาชีพอะคะก็สามารถทำได้ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ปลากัดเป็นสัตว์สวยงามและมีความต้องการทั่วโลกค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ปลากัดเป็นปลาที่เพาะเลี้ยงง่ายแค่มีถังพลาสติกอาบน้ำใบหนึ่ง
หือ
เราก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของฟาร์มปลากัดได้แล้วค่ะ
อืมค่ะ ตัวที่ถูกที่สุดในการที่เขาซื้อขายกันกับแพงที่สุดอะคะ
อ๋อถ้าเป็นตลาดล่างนะคะก็คือจะซื้อเป็นจำนวนแล้วก็ราคาถูกเข้าถึงลูกค้าได้ทุกกลุ่มเป้าหมายก็คือปลากัดจีนก็คือตัวเนี้ยค่ะ
อันนี้เหรอคะปลากัดจีนอ๋อ
อา ใช่ค่ะ
ราคาถูกเท่าไหร่คะ
ถ้าถูกค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ4-5 บาทอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ4-5 บาทเนี่ยค่ะแล้วถ้าแพงที่สุดเลยที่เขาแบบเลี้ยงกันเพื่อการประกวดหรือว่าเพื่อการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อ่า ถ้าการประกวดเพื่อแข่งขันนั่นก็จะมีทุกสายพันธุ์เขาจะประกวดกันทุกสายพันธุ์นะคะแต่ว่าถ้าเป็นราคาแพงเป็นเกรดสูงอะนะคะตลาดบนก็จะเป็นพวก
ค่ะ
Half Moon ค่ะ Half Moon ก็คือข้างบนเนี่ยค่ะ ก็เป็นหลักพันค่ะหลักร้อยขึ้นไปถึงหลักพันเลยค่ะ
ราคา เป็นหลักพัน แปลว่ามันเกิดจากที่เราต้องเพาะแล้วก็ดูแล้วก็ทำสายพันธุ์
ใช่
ดูสีดูอะไรด้วย
โอ้ดูทุกอย่างที่พูดมาค่ะอย่างเช่นปลากัดจีนนะคะหางเขาก็จะมีลักษณะคล้ายพู่กันนะคะ
ค่ะ อ๋ออย่างนี้เรียกว่าปลากัดจีนค่ะ
อา อีกตัวหนึ่งก็คือเขาจะเรียกว่า Crowntail สังเกตไหมคะว่าที่หางของเขาอะ
ค่ะ แยกๆลุ่ยๆหน่อยๆนะค่ะ
จะเป็นหนา มๆก็เลยเรียกว่าหางหนามมงกุฎ Crowntail ค่ะ
อ๋อโอเค
ตัวต่อไปนะคะ
ทุกอย่างจะดูที่หางหมดไม่ได้ดูสีใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ใช่ดูสีค่ะ
ค่ะ
ว่าสายพันธุ์อะไรเนี่ยเราจะดูที่หาง
ค่ะ
อย่างตัวต่อไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น Half Moon นะคะหางของเขาก็จะกางครึ่งวงกลม
หือ โอเค ค่ะสีสันล่ะคะสีอันไหนที่แบบ หรือว่าแล้วแต่ความชอบ
อ๋อพี่ว่าแล้วแต่ความชอบนะเพราะว่าอย่างโซนเอเชียอย่างเช่นประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบสีที่สีแดง
อืม อะฮะ
สีที่เป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อเนี่ยแบบเหมือนเรืองๆแสงหน่อยอะไรเงี้ยคะ
อย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ค่ะเป็นเกล็ดเงาเงาเขาจะเรียกกาแล็กซี่อะค่ะ
อ๋ออันนี้ก็นิยมเหมือนกัน
เป็นที่นิยมค่ะ
ทำไมประเทศไทยถึงเรียกว่าเป็นการส่งออกอันดับหนึ่งเลยอะคะเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเราผลิตมากที่สุดในโลกอะค่ะเพราะเราก็อีกอย่างคือเกษตรกรไทยอะเพาะปลากัดได้เก่งด้วยอะค่ะ
อืม
แล้วอีกอย่างที่สำคัญก็คือเรามีอาหารของปลากัดอะค่ะ
อ๋อ
เรามีฟาร์มหมูก็จะมีลูกไรอาหารธรรมชาติของปลากัดเนี่ยเขามาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันก็เลยเอื้อต่อการที่
แล้ว ใช่ๆ
เพาะเลี้ยงง่าย
ใช่แล้วอีกอย่างคือด้วยสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมอะค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเพาะเลี้ยงได้ง่ายแล้วสังเกตไหมคะว่าทำไมประเทศทางยุโรปหรือว่าอเมริกาที่
ค่ะ
เขาซื้อไปแล้วเขาซื้อแต่ว่าทำไมเขาไม่เพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแค่อากาศหนาวบ้านเราอะค่ะก็ไม่สามารถที่จะเพาะได้แล้วคือเพาะยากมากๆ
ค่ะ แล้วถ้าแบบไปเลี้ยงในห้องแอร์อะคะ
เลี้ยงในห้องแอร์สามารถอยู่ได้ค่ะเขาสามารถทนได้ทุกสภาพอากาศ
อยู่ได้ นะคะ
แม้กระทั่งไปที่พวกตะวันออกกลางอย่างประเทศอิหร่านอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถอยู่ได้ใช่คนอิหร่านมีความเชื่อเก่าแก่ค่ะการมอบสิ่งมีชีวิตให้กันในวันปีใหม่อิหร่านนะคะเป็นการต่ออายุให้กันนะคะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าบ้านน้องมีคนสัก10คนเงี้ยเขาก็จะซื้อปลากัด10ตัวไปแจก
อีหลังก็ซื้อด้วยเหรอคะ ค่ะ ตอนนี้อยากจะดูเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะปลากัดค่ะบางคนก็อยากจะเริ่มธุรกิจของตัวเองแต่ก็ไม่อยาก เริ่มอะไรที่มันใหญ่โต
อืม
เล็กๆอยู่กับบ้านได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปลากัดนี่ก็คือแบบตรงโจทย์มากเลยเพราะว่าไม่ต้องลงทุนเยอะก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจแค่คุณมีขันพลาสติกอาบน้ำอะค่ะ
ตอบโจทย์เนาะ ได้เลย ค่ะงั้นรบกวนพี่ก้อยหน่อยนะคะเพื่อให้แบบว่าอาจจะเป็นธุรกิจต่อยอดให้กับคนอื่นๆด้วย
ได้ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญด้านนู้นเลยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่ก้อยจะพาจอยไปดูค่ะว่าวิธีการเพาะเลี้ยงปลากัดที่ว่าไม่ยากนั้นทำอย่างไรพบกันช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
บริษัท เครือเจริญโภคภัณฑ์ จำกัด
สวัสดีค่ะ ใครคะเนี่ยพี่ก้อยขา
อันนี้เป็นลูกสาวพี่ค่ะเป็นเจ้าของฟาร์มรุ่นต่อไปค่ะ
โอ้ รุ่นต่อไปแล้วนะโอเค น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำว้าค่ะ
น้องน้ำว้าค่ะวันนี้แปลว่าน้องน้ำว้าเนี่ยจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการเพาะซึ่งน้องก็รู้อยู่แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ อยากจะบอกว่าเด็กๆสามารถทำได้ทุกคนค่ะง่ายๆเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ น้องอายุเท่าไหร่เอ่ย
13ค่ะ
13ก็สามารถทำได้เป็นเจ้าของฟาร์มของตัวเองได้แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคงั้นแปลว่าคนที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้นะคะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณสามารถมีฟาร์มเป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่ก้อยใจดีมาบอกด้วยว่าทำยังไงคุณอาจจะเอาธุรกิจนี้ไปทำช่วงนี้ก็ได้
ใช่เราเป็นช่วงยุคโควิดเราอยู่บ้านเราก็สามารถเพาะปลากัดทำเป็นอาชีพขายได้ค่ะ
ค่ะ เริ่มแรกเราต้องยังไงก่อนเลยคะถ้าจะแบบไม่มีอะไรเลย
เริ่มแรกที่เราต้องหาก็คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เลยค่ะ
เนี่ยนะคะคุณพ่อกับคุณแม่อ้าวโอเคค่ะยังไงคะ
ใช่ ใช่ ลักษณะในการดูก็คือว่ายน้ำปราดเปรียวไม่เซื่องไม่ซึมอะค่ะ
ว่ายน้ำปาดเปรียวแล้วจะ
ก็คือเขาจะมีสุขภาพที่ดีอะค่ะ
โอเค ว่าย
สีเขาจะไม่ซีดก็จะเป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีแต่ว่าถ้าเป็นตัวเมียเราสังเกตไหมคะว่าเขาจะมีไข่นำเล็กๆที่ท้องของเขาอะค่ะ
ตรงไหนนะคะ
มีจุดเล็กๆอะค่ะโดยธรรมชาติของปลากัดอะค่ะเมื่อถึงเวลาที่เขาพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะคะตัวเมียเขาก็จะมีไข่ของเขาอะค่ะแต่ว่าก็ต้องอาศัยตัวผู้
โอเค
ในการผสมพันธุ์จึงจะเกิดเป็นลูกได้ค่ะเคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าปลากัดจ้องตากันก็ท้องอะค่ะ
จริงไหมคะ
อันนี้ไม่จริงค่ะ <chuckles>
โอเค
จริงๆแล้วคือต้องมาผสมพันธุ์กันค่ะ
อ่ะโอเคค่ะเรามีพ่อมีแม่เรียบร้อยแล้วเราทำไงต่อคะ
พอเรามีพ่อมีแม่ใช่ไหมคะต่อไปเราก็ต้องมีสารตั้งต้นที่ดีแล้วค่ะขันพลาสติก
อ่ะ ขันพลาสติก
แล้วก็มีน้ำต้มใบหูกวางมันจะช่วยให้ปลากัดอะค่ะเขาต้องการผสมพันธุ์กันมากขึ้นและอีกอย่างก็คือจะทำให้หวอดของปลากัดอะค่ะแข็งแรง
<laughs> อืม
ลดอัตราการตายการจมของไข่เอาใบแห้งเราไปเก็บใบแห้งจากต้นนะคะแล้วมาล้างแล้วก็แช่ลงไปก็ได้ค่ะ
ค่ะ อ่ะค่ะได้น้ำใบหูกวางแล้วยังไงต่อคะ
เราก็เทน้ำนะคะมีน้ำเปล่าทุกบ้านต้องมีแน่นอนนะคะ
ค่ะให้น้องน้ำว้าทำ
เราก็เทน้ำลงไป เศษ3/4ของขันนะคะทำไมต้องเศษ3/4เพราะว่าเหลือพื้นที่ให้เขาไว้หายใจบ้างอะค่ะ พอเรามีน้ำต้มใบหูกวางแล้วสิ่งต่อมาเราก็คือเติมน้ำใบหูกวางลงไปในขัน
ค่ะ
เราจะสังเกตยังไงคะให้เป็นสีชาอ่อนๆถ้า
ไม่ได้มีกะปริมาณใดๆให้รู้สึกว่าเขาเป็นสีขาวอ่อนๆก็ได้แล้ว
ถ้าปกติเราจะใช้ประมาณสักประมาณ5 ซีซีแต่ทีเนี้ยบ้านบางบ้านเขาไม่มีสลิงใช่ไหมคะหรือว่าที่ตวงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยากเราใช้วิธีการสังเกต
ค่ะ
แบบนักวิทยาศาสตร์เลยเราก็จะสังเกตว่าให้เป็นแค่สีชาอ่อนๆใช่เพราะว่าถ้าเข้มเกินไปมันก็สารในเทนนินของใบหูกวางมันก็จะเป็นพิษอะค่ะ
ก็ได้แล้วอ่ะโอเค อ๋อ
จากนั้นเราก็ใช้ใบมะยม
ค่ะ
ใบมะยมอะค่ะมันจะทำให้หวอดอะค่ะไม่จมอะค่ะมันจะเป็นวัสดุยึดเกาะหวอดอะค่ะ
ค่ะ อ่า
เวลาตัวผู้เขาปล่อยวอดออกมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
หวอดก็จะไม่กระจาย
วอร์ดเขาจะไปอยู่ตามข้างใต้นี้เหรอคะ
ข้างบนนะคะลักษณะเหมือนน้ำลายของคนนะคะ
ข้างบน
หลังจากนั้นเราก็ใส่ไปประมาณ1ใบอะค่ะ
ค่ะ ใส่ใบมะยมไปหนึ่งใบ
1ใบใช่ใช่ค่ะ
ต่อขันขนาดนี้
ต่อ 1ขันนะคะเพราะว่าถ้าเยอะเกินไปอะค่ะมันก็จะทำให้เราไม่เห็นไข่ของปลาเราก็จะสังเกตยาก
ต่อหนึ่งขัน อ๋อ นึกว่าเดี๋ยวจะทำให้คนนิยมมากขึ้น
<laughs> หลังจากนั้นพระเอกนางเอกของเราก็พร้อมแล้วค่ะ
อันนี้เป็นเรือนหอนะโอเค
ใช่ ใช่ค่ะเราก็จะตักตัวผู้ตัวเมียค่ะ
ค่ะ น้องน้ำว้า ใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวจะมีแฟนแล้วนะเราจะมีแฟนแล้วนะ
ใจเย็น แผ่นแผ่นแผ่น
โอเค แล้วก็ปล่อยเขา
เราก็ไว้ให้ขันในนี้ค่ะแล้วเราก็นำฝากระเบื้องอะค่ะหรือว่าถ้าใครไม่มีก็เอาแค่แบบกระดาษแข็งหรือฟิวเจอร์บอร์ดอะค่ะก็ปิดลงไปอะค่ะแค่นี้ค่ะ
กระดาษ ปิดเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆ แล้ววิธีการเพาะพันธุ์ปลากัดก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถไปทำตามกันได้ค่ะ แต่กว่าที่พี่ก้อยจะมีฟาร์มที่ใหญ่โตขนาดนี้ เรียกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะค่ะ เราจะไปคุยเรื่องราวของพี่ก้อยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย
บริษัท เครือเจริญโภคภัณฑ์ จำกัด กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
ตอนนี้นะคะเรียกว่าเรามาอยู่บนปลากัดทั้งหมดคือตรงเนี้ยที่จอยนั่งกับพี่ก้อยอยู่คือข้างล่างเราคือปลากัด
ใช่ค่ะ
แอบดึงขึ้นมา นี่เขามีอยู่นะเขามีอยู่จริงค่ะคุณอยู่ในนี้อยู่ใต้นี้นะคะที่เรานั่งอยู่นะคะก็คือเป็นฟาร์ม
ตรงนี้เป็นฟาร์ม
ค่ะ
ขวดแบนที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นบ้านของน้องปลากัดเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะมันเยอะมากเลยนะพี่ก้อยก็
อ่าฮะ
คือมันเต็มไปหมดเลยอะค่ะคำนวณเร็วๆว่ามีประมาณเท่าไหร่
ไม่ต่ำกว่า100,000 ขวดค่ะ
100,000 ขวดตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรวมกันทั้งหมดเนี่ยค่ะ
วิธีการคัดเลือกในการที่เราจะออกไปแบบเอาไปขายหรือว่าไปส่งออกอะค่ะคือต้องคัดเลือกเขายังไงอะคะ
ก็ เราก็จะดูนะคะว่า
ค่ะ
ทั้งแถวเนี่ย มันใหญ่เกิน 50% ก็คือถึง 80% นะคะ
ค่ะ
เราก็จะเอามาคัดนะคะเทแล้วก็มาคัดหน้ากระมังอีกทีหนึ่งอะค่ะ
อืมอย่างนี้ก็คือเขาอายุเท่าประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็ประมาณ3 เดือนครึ่งเกือบจะ4 เดือนแล้วค่ะ
คือดูแล้วพี่ก็รู้เลยเนาะ จับเหมือนจากประสบการณ์อย่างนี้ค่ะอยากรู้เหมือนกันค่ะพี่ก้อยค่ะว่าทำไมอยู่ๆถึงแบบมาชอบเลี้ยงปลากัดหรือพี่ก้อยก็ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ค่ะเอาค่ะ ไม่เลยค่ะไม่ได้มีความรู้เรื่องปลากัดเลย
ค่ะ
เราก็จะทำอะไรเพื่อที่จะเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ไม่เป็นภาระพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เผอิญที่หมู่บ้านของเราอะค่ะเพื่อนบ้านเขาเลี้ยงปลากัดจีนกับปลากัดหม้อ
อ่าค่ะ
แล้วก็มีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อถึงบ้านเราก็มีความรู้สึกเอ้ยดีจังเลยอะไม่ต้องไปเร่ขายก็มีคนมาซื้อถึงบ้าน
อ่าค่ะ
เราก็อยากทำอะค่ะทีนี้ไปถามเขาก็ไม่มีใครบอกอะค่ะเพราะว่าสมัยก่อนอะย้อนไป20 ปีที่แล้วอะค่ะปี 42 43 อย่างเงี้ยที่พี่จบมาใหม่ๆเนี่ยคือแม้กระทั่งเว็บไซต์ของกรมประมงหรือว่าหนังสือเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงปลากัดอะไม่มีเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นที่มีการเพาะเลี้ยงปลากัดอะมันก็เป็นเฉพาะกลุ่มอะค่ะ
อืมตอนนั้นยังคือ ค่ะ
เราก็เลยไป search ในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ มันก็มีของต่างประเทศอะไรเงี้ยก็มาเดาๆภาษาอังกฤษก็คืนครูไปหมดแล้วแต่ว่าที่เราสำคัญแล้วเราคิดว่าเนี่ยคืออาชีพของเราก็คือเราไป search ในอินเทอร์เน็ต
อ๋อ <laughs> อืมอืม
มันคือเป็นศาสตร์เศรษฐกิจอะค่ะ
อืม ค่ะ
ส่งออกเป็นแบบต้นๆของประเทศไทยค่ะแล้วเราก็
อืม
search ไปอีกอ๋อด้วยคุณสมบัติของปลากัดคือเลี้ยงง่ายตายยากทนทุกสภาพอากาศและมีสีสันสวยงามเรามีความรู้สึกว่าโอ้ยเราบอกพ่อบอกแม่บอกญาติพี่น้องว่าเราจะเลี้ยงปลากัด
อ๋อดีเลย
มีแต่คนบอกว่าเราว่าทำไม่ได้หรอกอะไร เพราะว่าเราเรียนจบคณะบริหารมาเราไม่ได้จบประมงแล้วเราก็ไม่มีความรู้เรื่องปลากัดเลยอะค่ะ
ค่ะ
แต่เรามาลองผิดลองถูกเอาอะค่ะ และปลากัดอะเพาะเหมือนกันทุกสายพันธุ์เพราะฉะนั้นเราก็เลยเริ่มที่เพาะที่ปลากัดจีน
ค่ะ
เพราะมันราคาถูกสุด
ครั้งแรกที่เราเพาะมันประสบความสำเร็จไหมคะ
ไม่เลยค่ะทิ้งบ้างเสียบ้างตายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะกว่าเราจะประสบความสำเร็จในการที่เพาะเลี้ยงด้วยตัวของเราเองอะคะ
ค่อยๆทำ โหเป็นปีอะค่ะ
เป็นปีเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ณเวลานั้น
และสุดท้ายตรงนี้คือธุรกิจที่เลี้ยงมาได้จนถึงน้องเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเริ่มยังไงกับการที่พาเจ้าปลากัดเนี่ยไปส่งออก
พอเราเริ่มมีปลากัดเยอะขึ้นแล้วเราสร้างฟาร์มได้แล้วเราเริ่มจะไม่ให้ตลาดมาหาเราละเราอยากจะออกไปหาตลาดอะค่ะเราก็เลยแบบไปประกวดปลาเพื่อสร้างชื่อเสียง
อืม อ๋อ
แต่พอเราอยากจะโตขึ้นเราอยากจะทำอะไรที่มันแบบว่าเฮ้ยมันต้องพัฒนาขึ้นสิ จำวันแรกได้ไหมที่เราอยากเลี้ยงปลาเพราะเราอยากเป็นคนส่งออกปลากัดไปทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็เลยแบบเอ้ยประกวดปลากัดให้สร้างชื่อเสียง
อืม
พอเรามีรางวัลมากขึ้นนะคะ เราก็เลยทำเว็บไซต์
อืมแต่ว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกก็คือทางพี่ก้อยเองไม่ได้ทำจากสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบ <laughs> แต่ทำพอทำไปแล้วก็รักและชอบมัน
ใช่ใช่ค่ะ
และก็วางเป้าทุกอย่างให้มันชัดเจน
ใช
ว่าฉันเนี่ยแหละจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ส่งออก
่ ใช่
และสุดท้ายก็คือเราทำได้ ทุกอย่างต้องมีจุดเริ่มต้นเสมอค่ะ เพียงแค่คุณอยากจะลองเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ไม่ท้อถอย คุณก็จะเป็นคนหนึ่งค่ะที่ประสบความสำเร็จ เหมือนกับพี่ก้อยค่ะ ที่วางเป้าหมายไว้ชัดเจน แล้วก็เดินตามเป้าหมายนั้นค่ะ จึงทำให้พี่ก้อยประสบความสำเร็จเหมือนอย่างทุกวันนี้ค่ะ จะเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ธนาคารออมสินได้จัดโครงการเสริมสร้าง และพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีชื่อว่าออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น โดยมีนิสิตนักศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษาที่เข้าร่วมโครงการในการนำองค์ความรู้สมัยใหม่ มาบูรณาการกับภูมิปัญญา วิทยาการสมัยใหม่ และทรัพยากรท้องถิ่นครับ และตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผลิตภัณฑ์ผัดไทยพร้อมปรุง ภายใต้แบรนด์ชฎาไทย ที่ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย และเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์จากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นครับ อยากให้ป้าอุ๋ยเนี่ยช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์ผัดไทยพร้อมปรุงภายใต้แบรนด์ชฎาไทยหน่อยครับ
ป้าเป็นอยู่วิสาหกิจชุมชนใช่ไหมคะ ก็รวมตัวรวมกลุ่มกันปกติป้าขายทำขนมซึ่งมันก็เสียเร็วมาคุยกันว่าเราทำน้ำซอสพวกน้ำซอสน้ำจิ้มอะไรดีไหมซึ่งว่าหน้ามันน่าจะทำให้เรา
ครับ อืม ครับ อ๋อ
มีทุนหมุนเวียน
ครับ
ป้าก็เลยไปหาความรู้ว่าทำยังไงทำอะไร
ครับ
ก็เลยเริ่มมาคิดทำกันเป็นซองซึ่งมันสะดวกจริงๆแล้วก็โอเคด้วยค่ะพอผัดอะไรเสร็จสุกเรียบร้อยก็ใส่น้ำซอสเราก็จบเลย
อ๋อ ครับ เออ กินได้เลย อย่างนี้ถ้าหากคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะป้าอุ๋ยครับสนใจอยากอุดหนุนผลิตภัณฑ์สามารถติดต่อได้ที่ไหนอย่างไรครับ
ติดต่อ สินค้าของป้าได้ก็มีที่เพจชฎาไทยนะคะแล้วก็เบอร์โทรก็ 0906155244
จากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นนะครับทางโครงการของธนาคารออมสินเนี่ยก็ให้น้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยามาช่วยป้าอุ๋ยเนี่ยในการออกแบบโลโก้ออกแบบแพ็กเกจ
ใช่ ค่ะ
บรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับคิดต้นทุนสินค้าการทำบัญชี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่องทางออนไลน์ที่เราเอาไปขายด้วย
ใช่ค่ะ
และถ้าชุมชนไหนนะครับสนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นกับธนาคารออมสินก็สามารถติดต่อมาได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
หลักสูตรเรียนรู้แนวทางการนำพาธุรกิจในแต่ละรูปแบบให้อยู่รอดจากวิกฤต ดีพร้อม Genius Transformation โดยรวบรวมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในแวดวงธุรกิจของประเทศไทย ที่สามารถนำพาธุรกิจให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดในสภาวะปัจจุบัน มาร่วมอบรมและเผยมุมมองต่อสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อให้ทุกธุรกิจสามารถผ่านพ้นไปด้วยกัน และเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมกิจกรรม DGT จึงได้ปรับระยะเวลาในการจัดกิจกรรม เป็นวันที่ 30 กรกฎาคม ถึง 18 กันยายน 2564 และขยายเวลาการรับสมัครถึงวันที่ 20 กรกฎาคม เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม DGT สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ และสามารถลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ทาง www.dgt-dprom.com
ขอขอบคุณ Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม